ตื่นเช้ามาเจอ Messenger ถามว่า พี่ใกล้ปีใหม่แล้วอยากออกรถใหม่ อันส่งมาให้แดเป็นอย่างเอา เออ ลงทุนให้น้องแดเดี๋ยวอีส่งเองดอกว่าซันไอจ่าเอ้ยเงือดไหลเงือดไหลเด้ออ่าเช้ามา Messenger พี่น้องเนี่ย ก็นึกว่าสิได้มี เออ พี่เอ้ยสบายดีบ่ เป็นจังได อืม อ่าสุขภาพแข็งแรงเด้อปีใหม่แล้วขอให้โชคขอให้ร่ำให้รวยว่าซั่นเพิ่นก็หวังสั่งสั้นเนาะอ้ายชีวิตไทยน้องทางไทยนี่หวังเพียงแค่ไปเติมยอดนะคะผลักดันเสริมเจ้าของแต่บ่เคยถามความรู้สึกของพี่สาวเจ้าของเลยว่าซั่นก็เลยมาระบายเนาะไอ้จ่าเคยเจอบ่ ประจำพี่เอ๋ยแต่ว่าบ่อ่านบ่ตอบ ถ้าเกิดว่าเฮาให้บ่ได้ค่อยกับบ่ตอบเลยเบิ่งซื่อๆอ่านซื่อๆเข้าใจว่าเขาเป็นสั้นๆนะคะ ต้องเป็นแบบนี้เนาะอันนี้แท้เด้แท้เด้อีหลี พอมองแล้วความรู้สึกของเฮาเนี่ยเนาะความรู้สึกยายจ๋าเหมือนกันกับฟังพี่ๆหลาย ๆ คนเนี่ย มันเป็นมุมที่ทุกคนไขว่คว้าเพื่อตัวเอง อ่าเพื่อครอบครัวของผมนะคะแล้วเฮาไปนั่งอยู่ตรงนั้นเฮาสิรู้เลยซีพี่น้องมานั่งคุย ทุกคนเขาก็จะมีความคิดว่า เขาต้องไปอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น อืม แต่ว่าก็มีความหวังที่สิเฮาให้เฮาเป็นพื้นฐานหรือว่าให้เฮาเป็นต้นทุน เออลงทุนนะยายจ๋านี่ลงทุนทั้งชีวิต เออ ทุกคนก็คือกันแหละเนาะทีนี้เรามองว่า ผมดิ้นรนหรือว่าน้องอันหนูเล่นดิ้นรนนี่สู้เพื่อครอบครัวเนี่ยทำเต็มที่เราเห็นว่าเนี่ยมันออกมาแบบนี้อย่างนั้นอย่างนี้เหตุผลเขาคือเหตุผลเขานะยายจ๋าฟังถ้าบ่มีความคิดเห็นหรือว่าบ่ยากที่จะจกแล้วมันเกินอัตรายายจ๋าก็สินิ่ง อืม นิ่งเว้าไปพร่ำไปนะคะ เพราะนิสัยของยายจ๋าเป็นคนที่ถ้าได้ก็คือพูดตอบทันที แต่ถ้าบ่ได้ก็คือเฉยซะนะคะทุกคนจะรู้เนาะแต่การที่จะมาพร่ำทานา หรือว่าเอ้ยหวังได้นี่โอ้โหมีตลอดพี่น้องเอ้ยต้องทำใจเด้อเออ ความโชคดีถ้าตื่นเช้ามาพี่เป็นไดเนาะอาการดีขึ้นยังสบายดีบ่ เอ้ยซื่นใจเด้อพูดถึงการคุยครอบครัวคุยกันโดยที่บ่มีเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ย จริง ๆนะเมียฝรั่งหวังค่อยกระหวังโด <laughs> เอาจริง ตื่นมาดูดีหน้าบลัง <laughs> มาคุยกันสักก่อน ทุกคนหวังนะคะแต่ตื่นมาก็ส่วนมากก็สิเจอคือกันแหละพี่ทำใจเด้อให้ได้ก็ให้ให้บ่ได้เฮาก็ทำใจอยู่ที่เจ้าของ เออ <coughs> โอ้ย I love you นะคะ love เจ้าของแด love แต่อยู่หั่นน่ะว่าแล้วก็ไปพี่น้องไปล้างหน้าก่อน